สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนออีกสูตรนะครับ สูตรสองตัว มาตัวนะครับ เข้าติดต่อกันมาเจ็ดงวดนะครับ เจ็ดงวดนี้ หกงวดนะครับ หกงวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก นี่งวดที่เจ็ดนะครับ งวดที่เจ็ดจะมาไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูจากหนึ่งกันยาเลยครับ หกเจ็ด หนึ่งเก้าเก้า หกศูนย์หก ล่างออกหกสี่ครับ เอ้ย ล่างออกเก้าสี่ครับ หนึ่งเก้าเก้า หกศูนย์หก ล่างออกเก้าสี่ วิธีคำนวณไม่ยากครับ เอาท้ายเลขล่างสองตัวนะ ตัวท้ายของเลขล่าง สองตัวนะครับ บวกกันสามครั้ง บวกกันสามครั้ง และบวกด้วยเลขคงที่คือเลขสี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง บวกสี่ได้เป็นสิบหก เอาเลขหกมาครับ หกมาแล้วก็นับไปแต้มหนึ่งเป็นเจ็ด ได้หกกับเจ็ดครับ นะครับ งวดต่อมาออกหก หก สองครับ หก หก สองครับ เลขหกมาครับ นะครับ หกเข้านะครับ เข้าทั้งหลักร้อย หลักสิบครับ สองหลักเลยครับ งวด สิบหกกันยาหกเจ็ดนะครับ ที่ออกหกศูนย์แปด หกหกสอง เลขล่างสามเจ็ด สามเจ็ดเนี่ย ลาวเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกกันสามครั้ง เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะ เจ็ดบวกกันเจ็ดคูณสามนั่นเอง เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเอาห้ามาครับ นับไปแต้มหนึ่งหก ห้ากับหกครับ งวดต่อมาครับ ออกหกหกห้าครับ เป็นไงครับ เข้าทั้งสองตัวเลยครับ นะครับ เห็นไหมครับ ห้ากับหก นี่ห้ามา หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย ห้ามาหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย แล้วก็ หกครับ หกก็เข้าครับ เข้านะ เข้าหลักสิบกับหลักร้อยเลยครับ นะครับ เข้าทั้งสองตัว สามตัวนะครับ เข้าเบิ้ล เลขเบิ้ลครับ หกหกห้ามาดู งวดหนึ่งตุลาคมหกเจ็ดครับ ที่ออกเจ็ดหนึ่งแปด หกหกห้า ล่างออกห้าเก้านะ เอาเก้ามา บวกกันสามครั้ง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด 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 บวกสี่ เลขคงที่ไปสี่ นะครับ ได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดก็เอาหนึ่งมา นำไปแต้มหนึ่งคือสอง นะครับสองออกอะไรครับมาดู เก้าหกสองครับ หลักหน่วยครับ ครับมาดูงวดถัดมาครับ สิบหกตุลาคมหกเจ็ดที่ออกสี่แปดสองเก้าหกสอง เลขล่างศูนย์ศูนย์อ่าศูนย์ศูนย์มาดูสิ จะมาไหมมาคำนวณต่อนะครับดูเพื่อหางวดต่อไป เอาหลักหน่วยของเลขล่างสองตัวนะครับตัวท้ายเลย ศูนย์ ศูนย์คูณกันกี่ครั้งก็ได้ศูนย์ คูณกันสามครั้งได้ศูนย์บวกเลขคงที่สี่ก็ได้สี่ ครับได้สี่นะครับได้สี่ เอาไปแต้มห้าได้สี่กับห้า งวดต่อมาออกศูนย์สี่สี่นะครับเบิ้ลเลยครับ ครับเลขเบิ้ลเลยครับ มาดูครับ ถึงพฤศจิกาหกสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกห้าสามหกศูนย์สี่สี่ห้าสามหกศูนย์สี่สี่ เลขล่างออกสามสอง เอาเลขล่างคำนวณครับง่ายๆครับเพื่อน ดู สอง บวกกันสามครั้งก็คือสองคูณสามเป็นหก หกบวกเลขของที่อีกสี่ เป็นสิบก็คือเอาศูนย์มานะครับศูนย์ นำไปแต้มหนึ่งก็หนึ่ง นะครับดูสิครับออกอะไรครับงวดถัดมาออก สองสองหนึ่งครับ หนึ่งเข้าครับ หลักหน่วยเลยครับเห็นไหมครับ หลักหน่วยเข้าติดต่อกันนะตั้งแต่เห็นไหมครับ ตั้งแต่หกหกห้ามานะหกหกเก้าหกสองศูนย์สี่สี่สองสองหนึ่ง อยู่หลักหน่วยไปสี่งวด หลักสิบกับหลักร้อยไป หนึ่งงวดนะครับตอนนี้ทั้งหลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบเข้ามาหมดเลยหกหกห้า เก้าหกสองนี่ก็หลักหน่วยศูนย์สี่สี่นี่ก็หลักสิบกับหลักหน่วย สองสองหนึ่งหลักหน่วยครับ เอามาคำนวณต่อไปครับ สิบหกพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดนะครับสองสองหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดสองสองหนึ่งเลขล่างสามแปด สามแปด เอาเลขล่างนะครับตัวท้ายของ เลขเลขล่างนะครับ คือแปด แปดบวกกันสามครั้งแปดสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเลขคงที่สี่ก็คือยี่สิบแปดเอาแปดมาครับแปด นำไปแต้มหนึ่งเก้า ครับ วันนี้ ออกอะไรครับมาดู แปดสี่สามอ่า โดดมาอยู่หลักร้อยเลยครับ โดดมาโดดมาอยู่หลักร้อยนะครับ มาดู หนึ่งธันวาหกเจ็ด สองพันร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ หกหกเก้าแปดสี่สาม เลขท้ายหกหนึ่ง หกหนึ่งเอา เอาท้ายรางวัล เลขท้ายสองตัวนะครับตัวท้าย บวกกันสามครั้ง หนึ่งบวกกันสามครั้งก็ได้สาม สามบวกเลขคงที่สี่ ก็ได้เจ็ด เจ็ดนับไปแต้มหนึ่งก็ได้แปดก็คือเจ็ดกับแปดนะครับ งวดสิบหกธันวานี้ได้เจ็ดกับแปดนะครับ จะมาไหมนะครับ ก็ต้องรอสิบหกนะครับสิบหกธันวา วันนี้สิบเอ็ดนะครับวันนี้วันที่สิบเอ็ด เหลือสี่ห้าวันนะครับ นะครับรอสิบหกธันวานะครับได้เจ็ดกับแปดนะครับ เพื่อนลองเอาไปวิเคราะห์และเอาไป ประกอบกับสูตรอื่นดูนะครับ หรือไปประกอบการเป็นเลขวิ่งพิจารณาเป็นเลขวิ่งนะครับ ก็พอประมาณนะครับเพราะปีใหม่เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ตัวเลขอาจจะผันผวนนิดนึงนะครับ แต่อย่างไรแล้วแต่ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยกันทุกคนนะครับ ก็คือ สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ปีฝรั่ง ปีพศไทยก็ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ห่างกัน ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีนะครับระหว่างคริสต์ศักราช กับพุทธศักราชนะครับ เพราะนั้นเทียบปีคริสต์ศักราชกับเทียบปีพศปีเกิด ปีฝรั่งกับปีไทยอยากรู้ปีฝรั่งก็เอาห้าร้อยสี่สิบสามไปลบพศนะครับ ถ้าอยากรู้ปีไทยก็เอาคริสต์ศักราชบวกด้วย ห้าร้อยสี่สิบสามครับก็จะออกมาเป็นพศนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนต้อนรับปีใหม่โชคดีนะครับ ทั้งด้านความรักด้านการเงินและการงานครับสำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ